สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงจังหวัดชัยนาทแล้วนะครับ ก็สังเกตเห็นข้างทาง นู่นครับ ที่จอดอยู่นู่นเป็นรถของไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่หรือไม่นะครับ แต่เจ้าตัวอยู่นี่ครับ เนี่ยครับ เจ้าตัวนั่งอยู่เนี่ยครับ กับสถานการณ์แบบนี้ เหมาะสมหรือไม่ที่เจ้าหน้าที่จะมานั่งยิงความเร็วนะครับ เป็นเขตรับผิดชอบของจังหวัดชัยนาทครับ เดี๋ยวเราดูกันสักพักก่อนนะครับ ค่อยลงไปสอบถามนะ สวัสดีครับพี่บุญธรรม อันนี้น่าจะเป็น sniper ฮะซุ่มยิง จะเป็นการยิงความเร็วขาที่ออกจากชัยนาทมุ่งหน้าอ่างทองนะครับ หรือว่ามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนั่นเองนะครับ ยิงขาที่มาจากชัยนาทนะครับ ที่จะพ้นจังหวัดชัยนาทนะครับ จุดที่ฉันนั่งยิงก็กม.ที่113นะครับถนน เส้น สายเอเชีย ดูบรรยากาศไปก่อนนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าใช่เจ้าหน้าที่หรือเปล่านะครับ เจ้าหน้าที่หรืออาสาเพราะเห็นกับ การแต่งกายแล้วมันไม่น่าใช่ครับ ดูจากการแต่งกายแล้วไม่น่าใช่เจ้าหน้าที่นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างการเดินทางฮะ พอดีพบเห็น บุคคลคนนี้นั่งอยู่ข้างถนนนั่งอยู่เกาะกลางถนนเลยครับ เป็นเส้นสายเอเชียนะฮะ ที่ท่านยิงอยู่ฝั่งนู้นเป็นขาออกจากชัยนาทมุ่งหน้ากทมครับ ก็จะนั่งซุ่มยิงแบบนี้ครับ สวัสดีทุกคนนะฮะสวัสดีทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมลงมาสอบถามให้นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อยๆ <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมลงให้ครับ นู่นครับเอารถไปจอดไว้ที่นู่นนู่นครับ นู่นฮะ รถที่เอามาไม่น่าใช่รถของราชการนะครับ น่าจะเป็นรถส่วนตัวนะครับ จอดไว้ในหลืบเลย นู่นฮะเห็นไหมฮะนู่นที่จอดไว้ครับ อันนี้ผมซูมให้ดูนะ นู่นครับ อยู่ข้างในนู่นเลย นะฮะ แล้วก็ตัวเองก็ออกมานั่ง เนี่ยครับ เอา barrier หลบฮะเอากล้องโผล่ขึ้นมาพ้นนิดนึง อ่ะเห็นผมแล้ว เก็บแล้วครับ เห็นไหมฮะเก็บแล้ว ไม่รู้ว่าใช่เจ้าหน้าที่หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมลงมาสอบถามให้นะครับ น่าจะเห็นผมแล้วแหละ ทำไมข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ อ๋อประชาชน ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ครับ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ครับ นะครับเป็นประชาชน ทำเป็นสะพายกระเป๋า อ๋อรถอยู่ฝั่งนู้นครับ ผมพาไปดู นี่ฮะ เดี๋ยวผมพาไปสอบถามนะครับ อ้าวไปแล้วครับไม่คุยแล้ว พบทะเบียนไว้ครับ ยอผู้หญิงปอปา3603กทม วีโก้4ประตูนะครับ เป็นประชาชนครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่ครับ เห็นไหมฮะ ยอผู้หญิงปอปา ใครแคปทะเบียนทันเมื่อกี้ เอากล้องมานั่งยิงข้างนี่เลยครับ นะครับ เนี่ยครับคันนี้เลย สถานการณ์แบบนี้นะฮะ สถานการณ์แบบนี้ท่านยังมีอารมณ์มานั่งยิงความเร็วนั่งจับความเร็วประชาชนอีก แต่ผมถามว่าใช้เจ้าหน้าที่ไหมเมื่อกี้นะฮะ เห็นผมแล้วหนีเลยครับ มีคนแคปทะเบียนทันไหมฮะ ยอผู้หญิงปอปา3606หรืออะไรเนี่ยนะฮะแคปทะเบียนทันไหม เห็นผมแล้วเก็บกล้องหนีอย่างเร็วเลยฮะ และทำมาเป็นมีดเหมือนมีดถากหญ้า พกมีดถากหญ้าเดิน ผมให้ดูที่ปฏิบัติหน้าที่นะฮะ เนี่ยฮะ ที่ตั้งกล้องอย่างดีเลยฮะ แสดงว่าตรงนี้เป็นที่ประจำครับที่ประจำ เนี่ยครับจะเอากล้องตั้งไว้แบบนี้นะฮะเนี่ยตั้งกล้องไว้แบบนี้แล้วก็เอากล้องไว้อย่างนี้ นะฮะ ภาษาบ้านเราเรียกว่าแปลนเอิดเติดฮะแปลนเอิดเติด ถ้าเป็นหนูก็คือควันหนูพี่ควันหนูไหวหนูอ่ะ ดูทางเดินท่านครับเห็นไหมครับ ทางเดินนี่แสดงว่ามาประจำครับ เนี่ยทางเดินท่านจะเดินขึ้นตรงนั้นแล้วข้ามไปรถจอดไว้ใต้ร่มไม้ นะครับ เนี่ยฮะ เห็นทางเดินไหมครับ โอเค3603วีโก้4ประตูนะครับกทม ดูฮะทางที่ท่านเดินเห็นไหมครับ จะเดินข้ามถนนแล้วรถไปจอดไว้ใต้ร่มไม้ตรงนู้นบังไว้นะครับไม่ให้คนเห็นนะ เนี่ยนะครับ แล้วก็เดินมาเนี่ยครับที่นั่ง เห็นไหมครับ เอาแผ่นป้ายกระดานไม้ไอติดมาลองอย่างดี อย่างดีเลยครับเห็นไหมครับ ที่ตั้งกล้องอันนี้พื้นที่ตั้งกล้องนะครับ ผมว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ครับเมื่อกี้ ผมว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่แน่นอนครับ มีการเอากล้องใส่กระเป๋า เหมือนไปถากหญ้าครับเหมือนไปถางหญ้า ทำเกินไปไหมครับ สถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้ยังมีอารมณ์มาจับ กล้องอีก แต่ที่แน่ๆไม่ใช่เจ้าหน้าที่ครับ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่แน่นอนเป็นประชาชนแน่นอน ได้ทะเบียนอยู่ ได้ทะเบียนอยู่ครับ เป็น เขตรับผิดชอบของจังหวัดชัยนาทกม.ที่113นะครับ จุดที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ก็ ขาออกจากจังหวัดชัยนาทมุ่งหน้ากทม.ตอนนี้ก็เวลา 10:25 น.นะครับ ซึ่งตอนแรกผมขี่ผ่านมานะฮะผมก็เห็นสังเกตแล้วแหละเห็นว่ามันมีอะไรโผล่ขึ้นมา แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่คิดนะว่าสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้ฮะจะมีคนคิดแบบนี้อีกนะครับ มันเป็นการซ้ำเติมประชาชนมากเกินไปนะฮะ ผมแค่สงสัยแค่นั้นเองยังไม่ได้เข้าไปสอบถามเลยครับ พอเห็นผมจอดรถปุ๊บเก็บกล้องอย่างเร็วเดินหนีอย่างเร็วฮะจะเดินเข้าไปสอบถามยังไม่ให้คุยเลยครับ ขึ้นรถสตาร์ทหนีเลย พฤติกรรมมันส่อถึงอะไรหลายๆอย่างนะครับการกระทำแบบนี้นะ การที่คุณจะมาทำ มายิงกล้องความเร็วเพื่อจับปรับประชาชนเนี่ย มันถูกต้องไหมนะครับ หนีอย่างเร็วครับ พฤติกรรมนี้โอ้โห บอกได้เลยว่าน่าเกลียดนะครับน่าเกลียดมาก ไอ้คนมาทำนี่คือไม่เท่าไหร่แต่ไอ้คนสั่งนี่เหี้ยกว่าอีกครับ บอกเลยว่าเหี้ยมาก อันนี้เป็นเขตรับผิดชอบของจังหวัดชัยนาทนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยแชร์ฮะแชร์กันให้ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่าการที่ท่านปล่อยให้ลูกน้องออกมาทำแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่เหมาะสมหรือไม่กับสถานการณ์บ้านเมืองนะครับ ทุกวันนี้ประชาชนเดินทางก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ ไหนจะเสี่ยงโรคภัยไหนจะเสี่ยงอันตราย ยังจะมาเจอพวก แอบหากินความทุกข์ของประชาชนอีกนะครับ ก็ฝากด้วยครับเจอที่ไหนลงที่นั่นนะครับ ไอ้พวกนี้ไม่สนับสนุนอยู่แล้วฮะไม่สนับสนุนอยู่แล้ว ถ้าคุณจะทำคุณก็ทำให้มันถูกต้องครับ อย่ามาทำหลบๆซ่อนๆแบบนี้อันนี้เขาเรียกโจรฮะพฤติกรรมโจร ไม่ใช่พฤติกรรมของเจ้าหน้าที่นะครับ โจรก็ทำกันนะครับ ทะเบียนก็มีคนแคปได้ใช่ไหมครับ ใครแคปหน้าจอทะเบียนรถทันเมื่อกี้แคปให้ผมหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะกลับมาดำเนินการทีหลังนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวให้เรื่องโควิดจางๆลงก่อน ผมว่า มันเป็นเขตรอยต่อระหว่างชัยนาทกับสิงห์บุรีนะฮะ ซึ่งเขาขี่รถออกมาเนี่ยเขาขี่มุ่งหน้าเข้าสิงห์บุรี แต่จุดที่เขาไปยิงความเร็วนะยิงอยู่ที่ชัยนาทกม.ที่113นะครับ ซึ่งพ้นมาหน่อยก็จะเข้าเขตสิงห์บุรี มันเป็นเขตคาบเกี่ยวรอยต่อนะครับระหว่างการรับผิดชอบของชัยนาทกับสิงห์บุรี ซึ่งไม่ทราบว่าเป็นของหน่วยงานไหนนะครับ จะของชัยนาทหรือไม่หรือว่าของสิงห์บุรี เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันทีหลังครับอันนี้ก็เก็บหลักฐานเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะยังไงก็ช่วยแชร์ด้วยครับ แชร์ไปเยอะๆให้ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่รู้ว่าเป็นของชัยนาทหรือสิงห์บุรีนะฮะแชร์ไปเผื่อทั้งสองจังหวัดนี้ท่านจะได้ดูนะครับ พฤติกรรมความเร็วของลูกน้องท่าน นะครับ กับเหตุการณ์ ขนาดรัฐบาลเขายังประกาศพรกฉุกเฉิน แต่ไอ้พวกนี้ไม่สนใจฮะหากินอย่างเดียว ผมไม่สนนะฮะ คุณมาถ่ายได้ผมก็ถ่ายได้เหมือนกันครับ ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะเดี๋ยวเจอเหตุการณ์ข้างหน้าเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ดูใหม่ ยังไงคลิปนี้ก็ฝากแชร์ให้ถึง ผู้การชัยนาทหรือว่าผู้การสิงห์บุรีด้วยนะครับ ช่วยตรวจสอบด้วยทะเบียนรถเมื่อกี้เป็นของใครของลูกน้องท่านหรือไม่นะครับ ยังไงก็แชร์ให้ถึงนะฮะแล้วก็ขอความกรุณามาชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบด้วยนะครับในข้อเท็จจริง ที่มันเกิดขึ้นเมื่อกี้นะฮะว่ามันเป็นอย่างไร ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะสวัสดีครับแจ็คครับผม